ขอความ สุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำสุขาวิหารสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ความสุขความสบายในปัจจุบัน เมื่อตายไปแล้วก็ ชีวิตมีความสุข ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสองประการ ย่อมอยู่เป็นสุข ไม่อึดอัด ไม่คับแค้น ไม่กระวนกระวายในปัจจุบันนี้ และหลังจากตายแล้ว ก็หวังสุคติได้ในอนาคตนั่นก็คือ 1. การคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย 2. ความรู้จักประมาณ ในการบริโภค ข้อความเหล่านี้มาใน พระสูตร ขุททกนิกายอิติวุตกะ พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ข้อที่ 29 หน้าที่ 376 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ ให้ญาติโยมได้ รับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการ ปฏิบัติเพื่อ นำพาชีวิตของเราให้ มีความสุขตามพระสูตรนี้นั่นเอง คือสุขวิหารธรรม ความที่ชีวิตของเราจะอยู่สบายได้และเป็นสุขได้ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตพระสูตรนี้ก็ได้กล่าวถึง ธรรมสองข้อนั่นก็คือ การคุ้มครองอินทรีย์ การคุ้มครองอินทรีย์อินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่ อินทรีย์ในที่นี้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลักปฏิบัติในทางพุทธศาสนาก็ให้เราคุ้มครอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ที่ไม่ให้ไปรับอารมณ์ รับอารมณ์ดีก็สบายใจรับอารมณ์ไม่ดีก็ทุกข์ใจ ก็เป็นที่ตามมาของความทุกข์ใจ ฟังข่าวที่ดีก็สบายใจฟังข่าวที่ชอบก็สบายใจฟังข่าวที่ไม่ดีก็ทุกข์ใจ อย่างนี้เป็นต้น ประมาณในการบริโภค ชีวิตของเราถ้ารู้จักกิน ชีวิตก็มีความสุขได้โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียน ไม่เดือดร้อนในภายหลัง ถ้ากินมากๆโลภมากๆทุกข์มากด้วยโรคมากด้วย